ว่าด้วยเรื่องการเสริมกำลังโครงสร้าง อันนี้ลูกค้าติดต่อทางบริษัท AES นะครับ ต้องการจะรีโนเวทและเปลี่ยนแปลงการใช้งานนะครับ โดยที่พื้นเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนแปลง บางครั้งอาจจะเปลี่ยนแปลงทำเป็นห้องน้ำเพิ่ม หรืออาจจะทำเป็นช่องเปิดนะครับ ดังนั้นการเสริมกำลังคานเสาพื้นเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมาก ต้องมีวิศวกรในการตรวจสอบนะครับ อันนี้เป็นช่องโล่งช่องเปิดนะครับ เราต้องการทำการเสริมคานให้มาเพื่อจะก่อนที่เราจะทำการตัดตัดพื้นนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องทำการฝังเพจนะครับ ฝังเพจเพื่อยึดคานเหล็กนะครับ อันนี้เราฝังเพจพร้อมกับทั้งเจาะรูนะครับ แล้วก็ยึดเพจให้เรียบร้อยนะครับ การยึดเพจก็คือเป็นการยิงพุกนะครับ โดยใช้อีพ็อกซี่ อันนี้เป็น อีพ็อกซี่ ของซิก้านะครับ ห้าสิบสอง ที เอช อันนี้ติดตั้งเพจเสร็จแล้วนะครับ หลังจากติดตั้งเพจเพจที่คานคอนกรีตเสร็จแล้ว เราก็จะทำการตัดเหล็กบีมนะครับ อันนี้ที่เราออกแบบไว้ขนาดเพื่อรับหนักของพื้นหรือโหลดด้านบนได้นะครับ ตัด cut to size เลยนะครับ หลังจากขัดตัด cut to size เสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการยกติดตั้งเชื่อมกับเพจเหล็กที่เราติดตั้งแล้วนะครับ การยกติดตั้งเนี่ยเราก็ต้องมีการเช็คค่าระดับอะไรต่างๆนะครับ ให้ตัวตัวคานเหล็กเนี่ยมีค่าระดับที่อยู่ในระนาบปกตินะครับ ส่วนถ้าถ้าเกิดว่าพื้นมันแอ่นเนี่ยเราอาจต้องทำการชิมเพจเหล็กเพิ่มนะครับ เพื่อให้ตัวพื้นเนี่ยถ่ายแรงลงตัวคานเหล็กของเราได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าตัวพื้นข้างบนเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ตามปกติโดยทันทีเลยนะครับ ส่วนการจะใช้งานเป็นห้องน้ำหรือจะเจาะพื้นออกทำเป็นช่องเปิดโล่งก็สามารถทำได้เลยนะครับ ดังนั้นการรีโนเวทก่อนซ่อมเสริมกำลังติดต่อวิศวะก่อน